เหรียญทั้งสองเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้ ถือได้ว่า เป็นเหรียญที่มีราคาสูงของเหรียญชนิดราคา 10 บาท ส่วนราคาจะเป็นยังไงไปดูกันในคลิปนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอา คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกท่านเข้าสู่ช่องกาก้าพารวยนะครับ วันนี้กาก้าก็ได้นำเหรียญ 10 บาททั้ง2เหรียญที่มี ราคาค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับ วันนี้จะเป็นยังไง ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกาก้าพารวยด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลจากช่องกาก้านั่นเองนะครับ เราไปเหรียญ 10 บาทเลยนะครับว่า เหรียญ 10 บาท ทั้ง2เหรียญนี้นะครับ จะมีราคาสูงจริงอย่างที่บอกหรือเปล่านะครับ เหรียญ 10 บาทนะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญ 10 บาทนะครับ ด้านหน้า ก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ส่วนข้อมูลต่างๆ ข้อความต่างๆนั้นก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ของ เหรียญชนิดราคา 10 บาทนะครับ ด้านหน้าวงขอบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบนิกเกิลนะครับ ขอบนิกเกิลหรือว่าขอบทองเหลืองนะครับ เราก็จะ เห็นลักษณะขึ้นแบบนี้นะครับ อาจจะมีบางรุ่นบางปีพศเท่านั้นที่ ขอบ จะ ราบเรียบนะครับ ที่ขอบจะราบเรียบนั่นเองนะครับ ก็มีเพียงแค่บางรุ่นบางปีพศนะครับ บางพศก็จะปั๊มไม่มีขอบก็มีเช่นเดียวกันนะครับ วงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับ นี่คือวงขอบของเขานะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับ กลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวราราม หรือว่าวัดแจ้งนั่นเองนะครับ ท่านสังเกตดูลวดลายนะครับเหรียญนี้นะครับ ลวดลาย พระปรางนั้นถือได้ว่าสวยสดงดงามนะครับกับชนิดราคา10 บาทรุ่นนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีสภาพที่สวยงามนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากเลยทีเดียวนะครับส่วนวงขอบ นะครับก็จะมีปั๊มขยับนะครับหรือว่าขอบซ้อนขึ้นมานะครับตั้งแต่เลข10มาจนถึงประเทศไทยนะครับอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชูโรงเหรียญนี้ให้สวยงามนะครับ ส่วน ปีพ.ศ. 2545 นะครับยอดการผลิต 61,333,000 เหรียญนะครับนี่ก็คือยอดการผลิตของเขานะครับส่วน UNC นะครับก็ ประเมินเอาไว้อยู่ที่120 บาทนะครับ ส่วนเหรียญถัดไปนั้นนะครับคือตัวชูโรงเลยทีเดียวนะครับว่าเหรียญนี้จะมีราคาที่สูง นะครับติดอันดับเลยทีเดียวนะครับจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ เหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยนะครับจะมีราคาสูงได้ยังไงนะครับ มาดูกันนะครับความพิเศษด้านหน้าไม่มีนะครับส่วนข้อมูลด้านหน้านั้นก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับเหรียญ10 บาท วงขอบก็เหมือนกันนะครับเป็นเฟืองสลับเรียบส่วนด้านหลังนะครับกลางเหรียญก็จะมีพระปรางเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะมีปั๊มขยับเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับเหรียญนี้ อักษรข้อความอะไรก็เหมือนกันชนิดราคาเหมือนกันนะครับส่วนปีพ.ศ.ก็คือปีพุทธศักราช 2542 นั่นเองนะครับซึ่งปีพ.ศ. 2542 มียอดการผลิตถึง 1,030,000 เหรียญ นะครับ 1,030,000 เหรียญนะครับราคา UNC ที่เขาประเมินไว้ไม่ธรรมดานะครับ กับเหรียญพ.ศ.นี้UNC เขาประเมินเอาไว้ถึง600 บาทนะครับปีพ.ศ. 2542 นะครับ UNC ประเมินเอาไว้ถึง600 บาท ดังนั้น นะครับถ้าเกิดเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับมีความพิเศษจะทำให้ราคานั้นสูงมากยิ่งขึ้นนะครับและก็ที่จะทำให้เหรียญนี้ได้ราคาถึง400 500 600 บาทนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับว่าเหรียญของท่านนั้นมีสภาพที่สมบูรณ์สวยงามลวดลายต่างๆนั้นชัดเจนหรือเปล่านะครับนี่ก็คือเหรียญทั้งสองรุ่น2ปีพ.ศ.นะครับที่กาก้าพารวยได้นำเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับทุกๆท่านให้ได้ รับข้อมูลในการเก็บสะสมเหรียญนะครับ ว่าเหรียญปีไหนมีราคาการประเมินยังไงนะครับ มีข้อมูลแบบไหน กาก้าก็นำเอามาฝากแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ